นี่ครับเจออยู่นู่นครับ2ตัวครับ อ้าวเรียบร้อยครับ นัดนี้เลงนานไปหน่อยครับ หัวไม่ถูกครับ เข้าหัวไหมครับ ยิงปกติไม่เลงครับ วันนี้เลงสักหน่อย โอ้ยติดอะไรครับเนี่ย โอ้เจ็บหลุด ดีติดเงี้ยงครับ ไม่ได้ปลาอยู่ นี่ครับ ติดเงี้ยงพอดีครับเงี้ยงยิ่งน้อยๆอยู่ครับ นี่ครับ ก็ฝ่ามืออยู่ครับ นี่ครับ อุ้ย เงี้ยงหน่อยเดียวครับ ตามต่อครับ ต้องแอบยิงตามป่าครับไม่ได้ยิงครับ ไม่ได้ยิงเหรอครับ ไว้ครับ เมื่อกี้มันอยู่นี่ตัวหนึ่งไปไหนแล้วมัน ดูดิ อยู่ที่เดิมไหม ยิงแม่งรู้ป่าไปเลย บอกแล้วถูกอะ เห็นเลือดมันออก โอ้ถูกถุงครับ เอาขวดเลย นู่นครับลงอย่างไวครับ เดินมาไม่ถึงเลย โคตรไว อ้าวโดน มึงลอยหนีเหรอ อย่าพันเสานะมึง เอ้ย หลุดมาแล้ว มันได้อย่างเงี้ยเด้ ตรงนี้ไซส์สวยครับตรงนี้ กำลังวิ่งออกจากฝูงพอดี นี่ครับ ไซส์ก็สวยอยู่นะครับ นี่ครับ เขาท้องเลยครับ ตามดูต่อครับ